สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอเจี๊ยบไพ่ทาโร่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายแบบ random นะคะ ของชาวธาตุลม เมถุนตุลกุมนะคะ ว่าพลังงานในไพ่จะสื่อสารอะไรกับคุณ หรือจะบอกอะไรกับคุณ จะมีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ก็ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น เพราะว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวมแบบกว้างนะคะ พลังงานในภาพไพ่ช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณชาวธาตุลม ช่วงนี้ต้องระวังให้มากๆนะคะ มีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแบบกระทันหัน หรือมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไพ่ใบแรกของคุณได้ Tower นะคะ อาจจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาด หรือมีคำสั่งแบบกระทันหันนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการงาน บางคนมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่ามีโอกาสตกงานนะคะ หรือบางคน ต้องการลาออกจากงานก็ได้นะคะ มองหางานใหม่ในช่วงนี้นะคะ เพราะว่า ในสถานที่ทำงานในช่วงนี้มีอะไรที่อึดอัดกดดันนะคะ คุณก็เลยอยากจะออกจากงานนะคะ หรือบางคนกำลังมองหางานใหม่อยู่ก็ได้นะคะ แต่บอกได้เลยว่ามีการเปลี่ยนแปลง ถ้าไม่เรื่องงานก็เรื่องเงิน หรือไม่ก็เรื่องความรักนะคะ มีปัจจัยหลายๆอย่างเข้ามานะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นก็ได้ มีการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกับคนรักหรือว่าคนรอบข้างนะคะ ในช่วงนี้อารมณ์ของคุณหงุดหงิดบ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยคงที่คงทนเท่าไหร่ แล้วก็มักจะใส่อารมณ์กับคนรอบข้าง มักจะใส่อารมณ์กับคนรอบข้างนะคะ ยังไงก็ขอให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์คำพูดด้วยนะคะ ในบางครั้งเราอาจจะพูดไป โดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะคะ แต่คนฟังเขาอาจจะคิดก็ได้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังขอให้คิดก่อนที่จะพูดนะคะ หรือบางคนอาจจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาด มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าสถานที่ทำงานนะคะ แบบปุบปับฉับพลันนะคะ หรือมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นกระทันหัน ไม่ทันตั้งตัวตั้งใจ ก็ขอให้ระมัดระวังเอาไว้นะคะ ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการงานมีความกดดันนะคะ มีความกดดันภาระหน้าที่รับผิดชอบค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องภายในองค์กรนะคะ คุณก็เลยเกิดความอึดอัดใจ อาจจะเบื่อหน่ายก็มีความเป็นไปได้นะคะ หรือถูกเอารัดเอาเปรียบ เพราะว่าเพื่อนร่วมงานอาจจะเห็นแก่ตัวนะคะ นำปัญหามาให้คุณอยู่เสมอนะ คุณก็ ทำงานหรือว่าแก้ไขปัญหาแต่เพียงผู้เดียวนะคะ ก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายนะคะ หรืออาจจะมีความน้อยใจในหัวหน้างานนะคะ ที่เขาอาจจะไม่เห็นคุณค่าของคุณ ทั้งๆที่คุณตั้งใจทำงานเต็มที่นะคะ ลักษณะเหมือนกับว่า คุณเป็นคนที่ชอบลงมือทำนะ แต่กลับไม่ได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านการเงินในช่วงนี้หมุนซ้ายจ่ายขวานะคะ มีปัญหาเรื่องเงินนะคะ ได้มาใช้ไป อาจจะมีรายจ่ายรออยู่เยอะนะคะ ทั้งปัญหาหนี้สินหรือว่า ปัญหาลุงลังต่างๆนะคะ หรือคนที่ยืมเงินคุณไปก็อาจจะไม่ได้คืนนะคะ ช่วงนี้คุณก็เลยเหมือนกับว่าเบื่อหน่ายเอื้อมละอา อาจจะมีปัญหาปากเสียงเกิดขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่ดีๆก็มีอยู่นะคะ ในภาพไพ่คุณเป็นคนที่พูดอะไร มักจะมีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะ พลังงานในภาพไพ่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ พยายามพูดดีคิดดีเข้าไว้ แล้วก็จะได้สิ่งที่ดีๆกลับคืนมานะคะ อย่าพูดไม่ดีหรือว่าสาปแช่งใครนะคะ เพราะว่าอาจจะกลายเป็นจริงนะคะ เพราะว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือ คุณมีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคะ พูดอะไรก็จะเป็นอย่างนั้นเสมอนะคะ ขอให้คุณรักษาความดีเอาไว้นะคะ บอกได้เลยว่าอะไรก็ไม่สามารถทำร้ายคนที่เป็นคนดีได้นะคะ คุณจะสามารถชนะ พ้นภัยเคราะห์โศกได้ด้วยดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นปัญหาจะผ่านไปได้ด้วยดี เพราะตัวคุณเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะ พลังงานภาพไพ่บ่งบอกว่าต้นร้ายกลายเป็นดีนะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะสามารถ ชนะได้ทุกอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่า บุคคลรอบข้างนะคะ แม้แต่ความรักคุณก็จะมีรักที่ดีๆเข้ามานะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะมีปัญหาตอนแรกๆนะ แต่สุดท้ายก็สามารถพูดคุยปรับความเข้าใจกันได้ด้วยดีนะคะ จะมีการพูดคุยสื่อสารปรับความเข้าใจเห็นอกเห็นใจแล้วก็สุดท้ายช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ ถือว่าต้นร้ายไปดีนะคะ มองภาพไพ่แล้วสิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้น เพราะว่า โอกาสของคุณมานะคะ 8ไม้เท้า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น จะราบรื่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะ คุณมีความรู้ความสามารถมีสติปัญญาเฉียวฉลาดนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็สามารถ ไปได้ด้วยดีนะคะ และคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ หรือแม้แต่คนรักนะคะ ที่จะได้พบเจอก็คือลักษณะจะเป็นคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ คน ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะคะ ยังไงขอให้คุณอดทนอดกลั้นสู้ๆกับปัญหาที่เข้ามานะคะ และคุณก็จะบอกว่าคุณทำได้นะคะ แล้วก็ดีด้วยนะคะ ถือว่าใช้ได้เลยนะพลังงานภาพไพ่ของคุณนะคะ ขอให้คุณใจสู้และไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะคะ อันนี้เราก็มาดูนะคะสำหรับคนโสดนะคะพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะว่าจะเจอใครเข้ามาในช่วงนี้ไหมเพราะว่าคนคุยๆหรือว่ามีคู่มีครอบครัวถึงแม้ว่าช่วงแรกๆอาจจะไม่ดีนะคะอาจจะมีปัญหาแต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างลงตัวนะคะแล้วก็พบเจอคู่ที่แท้จริงนะคะ แต่ส่วนคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายจะเป็นเช่นไรนะคะเราก็มาดูกันสิ สำหรับชาวธาตุลมนะคะสเต็งนะคะ อัศวินถือเหรียญนะคะ แล้วก็ The Empress นะคะ บอกได้เลยว่าสำหรับคนโสด คุณจะมีความสุขเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่มี sixth sense ขอให้คุณเชื่อในสิ่งที่คุณเห็นนะคะแล้วก็สัมผัสด้วยตัวเองนะไม่ว่าจะมีใครเข้ามานะคะคุณจะมีลางบอกเหตุหรือว่ามี sixth sense ที่จะรับรู้ได้ว่าคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเป็นคนดีหรือไม่ดีนะคะ และบอกได้เลยว่าคุณ ที่จะพบเจอนะจะเป็นคนที่มีเงินมีฐานะที่ดีเข้ามาประคับประคองความรัก ในครั้งนี้นะคะจะมาช่วยเหลือคุณหรือว่ามามอบความรักมามอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะคะเป็นลักษณะคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ และคุณก็จะมีความสุขสบายในอนาคตนะสำหรับคนโสดพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะก็ดีใจด้วยนะคะอันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปสำหรับธาตุลมนะคะว่าจะเป็นเช่นไรพลังงานในภาพไพ่ขอให้ได้ไพ่สรุปนะคะ เพราะว่าไพ่พื้นฐานถือว่า มีการสื่อสารที่ดีนะคะ มีความชัดเจน ในอนาคตนะคะว่าคุณจะพบเจอแต่ สิ่งดีๆมีความก้าวหน้าสดใส แต่อันนี้เรามาดูไพ่สรุปนะคะว่าจะมีอะไรแนะนำนะคะ ไพ่สรุปนะคะ เป็นไพ่ The Death นะคะ พระราชินีถือดาบนะคะ แล้วก็ ก้าวไม้เท้านะคะ มองว่าไพ่สรุปนะคะก็อย่างที่บอกนะอาจจะมีปัญหาหนักเหนื่อยใจในตอนแรกๆนะคะที่ต้องฝ่าฟันปัญหานะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะจบและก็เริ่มต้นใหม่ที่ดีนะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะคะ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะสำหรับภาพไพ่ชุดนี้นะคะจะมีแต่พลังงานดีๆเกิดขึ้นอย่างแท้จริงนะคะแม่หมอก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับชาวธาตุลมนะคะขอให้คุณสู้ๆนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็สามารถกดไลค์กดแชร์สับตะไคร้ให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ